สวัสดีค่ะ น้องๆ TCASter นะคะ หลังจากที่ตอนนี้นะคะ เรารู้กันแล้วเนาะว่าปฏิทินเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนยังไงสำหรับ TCAS หกสิบเก้า และหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีการถกเถียงกันมากว่า อุ๊ย มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็คือการเลื่อนสอบวิชา TPAT หนึ่ง หรือวิชาเฉพาะกสพทนั่นเองค่ะ ปกตินะคะน้องๆ TPAT หนึ่งเนี่ยจะสอบในช่วงเดือนธันวาคมเนาะ ซึ่งก็จะใกล้ๆกับการสอบวิชา tgat แล้วก็ TPAT สองถึงห้า นะคะ แต่ปีนี้ค่ะ แจ็คพอตเปิดมาเซอร์ไพรส์สุดๆนะคะ ตอนที่ทปอประกาศวันจัดสอบเนาะว่า TPAT หนึ่งเนี่ยปีนี้เลื่อนสอบไปเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าเลื่อนไปจากของเดิมเนี่ยสองเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้น้องๆหลายคนก็อาจจะมีความกังวลในใจเล็กๆนะคะ ว่าเอ๊ะเลื่อนสอบแบบนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พี่ขวัญมาสรุปให้ในคลิปนี้ค่ะ มาที่ข้อดีกันก่อนนะคะ การเลื่อนสอบ TPAT หนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็มีข้อดีนะคะ ข้อหนึ่งเลยคือน้องๆมีเวลาสำหรับการทบทวนเพิ่มเติมนะคะ น้องๆเนี่ยจะมีเวลาเพิ่มอีกประมาณ สอง เดือนนะคะ ก็คือเดือนธันวาเนาะ แล้วก็มกรานะคะ ก่อนที่จะสอบจริงในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ แล้วก็หลังจากที่สอบ TGAT TPAT ไปแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆสามารถโฟกัสเนื้อหาสำหรับกสพทโดยเฉพาะได้เลยใน สอง เดือนนี้นะคะ ข้อสองค่ะ ข้อดีสำหรับน้องๆที่สอบหลายสายเนาะ บางคนเนี่ยไม่ได้สอบแค่ TPAT หนึ่ง แต่สอบ tgat แล้วก็ TPAT ตัวอื่นด้วย น้องๆก็จะสามารถเตรียมสอบแบบแยกกันได้ ก็คือช่วงนี้นะคะ เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาโฟกัสการสอบ tgat กับ TPAT อื่นๆไปก่อนนะคะ แล้วธันวามกราก็ไปโฟกัสการสอบ TPAT หนึ่ง เนาะ ไม่ต้องเตรียมสอบติดกันก็สามารถโฟกัสเป็นรายวิชาไปได้นั่นเองค่ะข้อสามค่ะ พอมันสอบทีหลังอย่างเงี้ย น้องๆสามารถใช้คะแนนวิชาที่สอบก่อนเป็นตัวช่วยได้ สำหรับน้องๆบางคนที่อาจจะรู้สึกว่ามีคณะในดวงใจหลายคณะที่เรายังเลือกไม่ได้ การที่สอบ TPAT หนึ่ง ทีหลังเนี่ย และสอบ tgat กับ TPAT สองถึงห้า ก่อนเนี่ย มันประกาศผลก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าจะประกาศผลในช่วงเดือนมกราคมเนาะ น้องๆก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าถ้าคะแนน tgat และ TPAT สองถึงห้า ที่สอบไปมันได้คะแนนเยอะ เออ อาจจะเลือกคณะที่ใช้วิชาพวกนั้นไหมนะคะ แล้วก็อาจจะแบบพักไปไม่ต้องสอบ TPAT หนึ่ง เนาะ หรือถ้าเกิดคะแนนวิชา tgat กับ TPAT อื่นๆ มันไม่ค่อยดี เราไปโฟกัสที่ TPAT หนึ่ง ไปเข้าสายแพทย์แทนอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถทำให้น้องเนี่ยสามารถตัดสินใจโดยใช้คะแนนสอบที่ออกมาก่อนได้นั่นเองค่ะ แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะคะ ตอนนี้ข้อเสียหลักๆที่ list มาได้เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง ค่ะ ระยะเวลาการรอคอยเนี่ยมันนานขึ้นเนาะ น้องจะต้องยืดโหมดเตรียมตัวสอบไปอีก สอง เดือนเลยนะคะ น้องบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยรีบสอบให้เสร็จดีกว่า ดีกว่าที่จะต้องแบบทรมานไปแบบอุ๊ยทวนแล้วทวนอีกอ่านเพิ่มไม่รู้อะไรยังไง เพราะยังไม่สอบสักทีถูกไหมคะ ซึ่งการยืดไปนานขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้เราเสียพลังงานแล้วก็ความต่อเนื่องไปได้ค่ะ ข้อสองค่ะหลักๆเลยที่เป็นข้อเสียอีกข้อนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่หลายๆคนมองว่าเออมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้การเตรียมสอบยากขึ้นนั่นก็คือระยะห่างระหว่างการสอบ TPAT หนึ่ง กับ A-Level เนี่ยมันค่อนข้างใกล้กันคือมันห่างกันแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะโดยเฉพาะน้องๆที่สอบสายกสพทที่ต้องสอบ TPAT หนึ่ง กับ A-Level อีกเจ็ดวิชาน้องๆไม่สามารถที่จะเตรียมสอบแบบแยกกันได้ก็คือต้องเตรียมสอบ TPAT หนึ่ง แล้วก็ A-Level ไปพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆต้องวางแผนการสอบดีๆเนาะเพื่อที่จะได้แบบเออ balance ถูกทั้งทั้งการเก็บวิชา TPAT หนึ่ง แล้วก็ A-Level ค่ะและข้อสามค่ะการสอบ TPAT หนึ่ง ในช่วงนี้เนี่ยบางโรงเรียนเนาะอาจจะไปตรงกับการสอบปลายภาคของบางโรงเรียนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะต้อง balance การเตรียมสอบให้ดีนะคะทั้ง TPAT หนึ่ง สอบปลายภาคแล้วก็วิชา A-Level นั่นเองค่ะและข้อเสียข้อถัดไปนะคะที่อ่ะหลายๆคนคุยกันก็คือมันเสี่ยงที่จะไม่ได้รู้คะแนน TPAT หนึ่ง ก่อนนะคะเพราะปกติตอนสอบเดือนธันวาคมเนี่ยน้องๆจะได้รู้คะแนน TPAT หนึ่ง ตอนเดือนกุมภาพันธ์นะคะซึ่งส่งผลต่อการวางแผนเก็บคะแนน A-Level เนาะว่าน้องๆจะต้องได้อีกกี่คะแนนถึงจะติดคณะแพทย์ที่ต้องการนะคะแต่พอเลื่อนมาสอบเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยมันเสี่ยงมากที่ในตอนที่น้องสอบ A-Level ในอีกเดือนนึงเนี่ยจะยังไม่ได้รู้คะแนน TPAT หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้น้องๆวางแผนการเก็บ A-Level ยากขึ้นว่าต้องทำให้ได้เท่าไหร่เพื่อที่จะให้ติดคณะที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้น้องๆเนี่ยต้องโฟกัสหนักมากๆกับทั้งสองกลุ่มวิชาคือ TPAT หนึ่ง แล้วก็ A-Level นั่นเองค่ะเพื่อให้ทั้งสองวิชาเนี่ยทำคะแนนออกมาให้ดีที่สุดนะคะแล้วรู้แบบนี้นะคะจะเตรียมตัวยังไงนะคะเพื่อให้พร้อมสอบทั้ง TPAT หนึ่ง แล้วก็ A-Level นะคะจริงๆแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าการเตรียมตัวเนี่ยแทบไม่ต่างจากเดิมเลยพี่ขวัญเข้าใจนะคะเพราะว่ามันเลื่อนสอบเนาะมันเป็นอะไรใหม่ๆอาจจะทำให้เรา panic ว่าเวลาการสอบอาจจะน้อยลงมีเวลาเตรียมตัว TPAT หนึ่งที่มากขึ้นทำให้การสอบ A-Level มีเวลาเตรียมตัวน้อยลงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วน่ะน้องสามารถอิงตามแผนการเตรียมสอบแบบเดิมได้เลยก็คือเราเตรียมสอบวิชา TPAT หนึ่งไปก่อนนะคะเสร็จเดือนธันวาคมไปเตรียมสอบ A-Level ต่อนะคะและอาจจะเผื่อเวลาสักหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก่อนสอบ TPAT หนึ่ง มาทบทวนแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้การเลื่อนสอบเนาะมาเป็นสิ่งที่ทำให้น้อง panic หรือว่าทำให้แผนมันรวนนะคะเพราะน้องสามารถเตรียมสอบแบบเดิมก็ได้นะคะหรือต่อให้ไปเตรียมสอบแบบใหม่เตรียมไปพร้อมกันเนาะการเตรียมสอบเนี่ยสุดท้ายแล้ว A-Level เนี่ยน้องได้เวลาเตรียมสอบประมาณเดิมเลยนะคะส่วน TPAT หนึ่งมีเวลาเตรียมสอบมากขึ้นน้องเอาจุดที่มันเป็น plus ในตรงนี้นะคะไปวางแผนสอบให้กระชับรัดกุมมากขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่อยากให้น้องๆเนาะเครียดหรือวิตกกังวลไปก่อนนะคะลองเอาเวลาที่เรามีเนาะกับเนื้อหาที่เราต้องเก็บนะคะมาวางแผนแล้วน้องก็จะเห็นนะคะว่าการเตรียมสอบทั้ง TPAT และ A-Level ในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น้องๆสามารถจัดสรรแล้วก็ทำได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ขวัญก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะที่จะสอบเนาะอ่ะทั้งหมดเลยละกัน TGAT TPAT A-Level นะคะขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการสอบขอให้วางแผนเตรียมสอบได้ถูกจุดแล้วก็ไปสอบจริงได้คะแนนดีกันทุกคนเลยค่ะและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะหรือว่ามีเรื่องไหนที่อยากให้พี่ขวัญนะคะหรือว่าพี่ๆคนอื่นใน TCASter มาเล่านะคะก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ